สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา test หม้อ 2 แอมป์น้ำลึกนะครับ รุ่นนี้ไม่มีกระตุก ไม่มีปรับความถี่นะครับ มีแค่ปรับไฟต่ำไฟสูง ใช้งานง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังปรับอะไรไม่เป็นนะครับ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย น้ำลึก เมตรกว่าๆนะครับ ไม่เกิน 2 เมตร แล้วแต่สภาพน้ำ แล้วก็แบตที่ใช้ก็ใช้ 11 แอมป์ขึ้นนะครับ ตัวนี้ราคา 2,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เทสที่ 500 วัตต์ ไฟต่ำ อันนี้ไฟสูง 1,000 วัตต์ ก็ประมาณนี้นะครับ 2 แอมป์น้ำลึก รุ่นนี้เป็นรุ่น 2 แอมป์น้ำลึก ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ทรานซิสเตอร์ 8 ตัว หม้อแปลง 2 แอมป์ โอเคครับ